ขึ้นมาเป่า ไม่เชื่อใช่ไหม
ไม่เชื่อไหมคะ สินสมุทร
พี่เป่าปี
สมุทรอยู่ไหนลูก สินสมุทรลูกแม่
คนหูแตกตายมาเยอะแล้วนะ ใครได้ฟังเสียงปี่ของพี่แล้วจะต้องอกแตกตาย
ทำไม ทำไมหม่อมฉันจะตายพระองค์หม่อมฉันก็ยังมีพระค่ะ
แต่มีอยู่คนเดียวเป่าแล้วไม่ตาย
ใครไหมคะ
ให้ไปคิดเป็นการบ้าน พระอภัย
แม่
มณี พรางหยิบปีขึ้นมาเป่า จะเริ่มบรรเลงเป็นเพลงเศร้า เมื่อถึงคราวสูญสิ้น ขอฝากเสียงปีของผม ตามสายลม พัดผ่าน ถึงท่านผู้ชม ทุกท่าน ไปทุกสถานที่ถิ่น ขอฝากลิเก ทรงเครื่อง แต่งกายในเรื่องบังคับ นุ่งผ้ายก เยียระบับ เสื้อผ้าประดับ ด้วยดิน กระผมขอฝากผ้ารำที่ครูแนะนำไว้เป็นแนวนะ แม่ครูน้อม กับหม่อมแพ้ว ท่านเปรียบเหมือนแก้วในหิน ขอฝากนิทานคำกรอน ของท่านสุนทรโวหาร ท่านแต่งไว้ให้ ลูกหลาน ได้ร้องผ่านปลายลิ้นนะ ผมขอฝากผลงาน ของท่านอาจารย์หอมหวน บุคคลสำคัญ ที่สมควร พวกเราจะหวนทวิน วานท่านอย่าทิ้ง มรดก ปล่อยเพชร ให้หมก จมดิน พี่เตือนเจ้าเป็นครั้งสุดท้าย
ไม่กลับเพคะ
ไม่ไปใช่ไหม
ถ้าพระองค์ไม่มากับหม่อมฉันด้วยหม่อมฉันก็ไม่กลับเพคะ
เอาละ งั้นเราได้เห็นดีกันแน่
สินสมุทร สินสมุทรอยู่ไหนลูก สินสมุทรลูกแม่ ตื่นไปแล้ว เดี๋ยวพี่เจ้าขา โอ้ มาแล้ว พระองค์เพคะ พระองค์ไม่สงสารเมียหรือเพคะพระองค์ นึกจ่าเอ๋ย เคยอยู่ เป็นคู่ชื่น ทุกวันคืน ค่ำเช้า ไม่เศร้าหมอง จึงมีลูกปลูกเลี้ยงเพียงประคอง มิให้ข้องเครื่องขัด หัตถยา เอา พระองค์คะ อยู่ดีๆหนีเมีย มาเสียได้ เสียน้ำใจ น้องรัก เป็นหนักหนา ผู้ชายพยายามติดตามมา หวังถึงฆ่า บากบนพระสัมพันธ์ โอ้ สินสมุทรลูกแม่ พ่อเจ้าจะฆ่าแม่แล้ว ถ้าเสด็จไปไหน เมียจะไปด้วย เป็นเพื่อนมวยมรณา กับหาสัน ประทานโทษโปรดเมียมิเพียงนั้น อย่าห้ามหันความรัก น้องรักเลยพี่คะเสด็จพี่ โอ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ย
ขอเสียงปรบมือดังๆให้กับศิลปินที่มาร่วมแสดงกับผมนะครับ